ชาวบ้านฮือฮาพบไข่ประหลาดใหญ่กว่าฝ่ามือโผล่เกาะคำชะโนด ผู้คนสงสัยคิดว่าไข่พญานาคบุกพิสูจน์ความจริงเผยแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ที่เกาะคำชะโนดนะคะ หลังจากปิดไป เนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดนะคะ แต่ว่าล่าสุดนะคะ มีเสียงฮือฮาขึ้นมานะคะ เมื่อมีชาวบ้านนะคะ ไปพบไข่ประหลาดนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ ที่เกาะคำชะโนดนะคะ เพจ Facebook บนโลกโซเชียลนะคะ จังหวัดอุดรธานีนะคะ ได้พบไข่ขนาดใหญ่กว่าฝ่ามือนะคะ ตรงบริเวณจุดปล่อยปลาคำชะโนดบ้านโนนเมืองอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ ซึ่งชาวเน็ตต่างฮือฮานะคะ เพราะว่าคิดว่าเป็นไข่พญานาคหรือไข่จระเข้นะคะ ที่ออกมาวางไข่ ในหนองน้ำรอบๆเกาะคำชะโนดนะคะ หลังจากมีนักท่องเที่ยวเข้ามา กวนที่เกาะคำชะโนดนะคะ โดยไข่ประหลาดดังกล่าวนะคะ ได้เก็บไว้ที่บ้านผู้ใหญ่บ้านโนนเมืองเองนะคะ นี่เลยนะคะ ลักษณะไข่เป็นแบบนี้นะคะ ไข่ขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ ซึ่งชาวบ้านเขาเอาไปใส่พานไว้เรียบร้อยเลยนะคะ โดยไข่ประหลาดดังกล่าวนะคะ ที่ชาวบ้านไปเลี้ยงควายบริเวณจุดปล่อยปลาวังนาคินคำชะโนดนะคะ เห็นลอยน้ำอยู่นะคะ จึงเอามา ให้ผู้ใหญ่บ้านดูนะคะ แล้วก็พากันต่างวิพากษ์วิจารณ์ว่าอาจจะเป็นไข่พญานาคหรือไข่จระเข้ออกมาวางไข่ในช่วงที่ไม่มีคนมาเที่ยวเกาะคำชะโนด เพราะปิดในช่วงโควิดระบาดนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ ต่อมานะคะ มีผู้รู้มาบอกว่าไข่ดังกล่าวนะคะ ไข่ขนาดใหญ่อันนี้นะคะ เป็นไข่นกกระจอกเทศนะคะ ที่มีนักท่องเที่ยว มาถวายปู่ศรีสุโธและก็รปภ.ของ คำชะโนดนะคะ ได้นำไปทิ้งในหนองน้ำรอบเกาะคำชะโนดนะคะ ไม่ใช่ไข่พญานาคหรือไข่จระเข้แต่อย่างใดนะคะ โดยพบว่ามีไข่ทั้งหมด3ฟองนะคะ ที่เหลืออยู่ในหนองน้ำนะคะ แล้วก็มันเน่าไปหมดแล้วนะคะ ก็สรุปว่าไข่ที่ขนาดใหญ่นะคะ ที่ทำเอาชาวบ้านฮือฮานึกว่าเป็นไข่พญานาคหรือไข่จระเข้สรุปแล้วเป็นไข่นกกระจอกเทศนะคะ ในขณะที่บรรยากาศที่รอบๆเกาะคำชะโนดนะคะเต็มไปด้วยความเงียบนะคะ เต็มไปด้วยความเงียบวังเวงเลยนะคะ เจ้าหน้าที่ได้นำผ้าสแลนสีดำมาปิด รอบๆเกาะคำชะโนดห้ามนักท่องเที่ยวเข้านะคะ ส่วนบริเวณถนนด้านหน้าเกาะคำชะโนดยังมีร้านค้า ปิดนะคะ แล้วก็ยังมีร้านค้าบางแห่งขายพานบายศรีอยู่นะคะ เนื่องจากเจ้าของร้านบอกว่าตอนนี้ยังมีคนหลงเข้ามากราบไหว้เกาะคำชะโนดอยู่นะคะ มาขอโชคขอลาภที่คำชะโนดอยู่นะคะ บางคนไม่ทราบว่าเกาะคำชะโนดปิดนะคะ ก็มีคนหลงมาอยู่นะคะ เขาก็ยังพอขายพานบวงสรวงธูปดอกไม้ธูปเทียนได้อยู่นะคะ นี่ก็คือบรรยากาศเกาะคำชะโนด วังนาคิน ซึ่งปิดอยู่ในขณะนี้นะคะ สวัสดีค่ะ